การดึงถ่วงน้ำหนักผ่านผิวหนัง วัตถุประสงค์ของการดึงถ่วงน้ำหนักผ่านผิวหนัง เพื่อลดอาการปวด ลดอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ วิธีการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยขณะดึงถ่วงน้ำหนัก ให้ผู้ป่วยนอนหงายและกางขาเล็กน้อย ขาไม่แบะออก สามารถนอนตะแคง เอาขาข้างที่หักขึ้นก่ายหมอน โดยให้ขาเหยียด ตามแนวดึงของอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนัก เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ เชือกดึงถ่วงน้ำหนักต้องตึงอยู่เสมอ และระวังไม่หลุดจากรางลูกรอก หรือพาดกับขอบเตียง ปลายเท้าผู้ป่วยไม่ยันปลายเตียง ใช้หมอนหนุนให้ส้นเท้าลอยเหนือพื้น เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับบริเวณส้นเท้า ไม่ควรปลดลูกตุ้มน้ำหนักออกเอง เพราะจะทำให้กระดูกเกิดการเกยกัน กล้ามเนื้อหดเกร็ง และทำให้เกิดอาการปวดมากขึ้น ดังนั้นจึงควรถ่วงน้ำหนักไว้ตลอดเวลา ให้ผู้ป่วยสังเกตผิวหนังบริเวณที่ยึดถ่วงน้ำหนัก ถ้ามีอาการผิวหนังบวมแดง มีตุ่มน้ำใส แสบร้อนผิวหนัง ให้แจ้งพยาบาล สังเกตอาการบวม คลำชีพจรบริเวณเท้าข้างที่ยึดถ่วงน้ำหนักไม่ได้ ถ้ามีอาการผิดปกติ แจ้งพยาบาล ให้ผู้ป่วยบริหารขา โดยการกระดกปลายเท้าขึ้นลง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า ทำอย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย ครั้ง เพื่อให้เลือดไหลเวียนดี ป้องกันอาการบวมปลายเท้า และป้องกันภาวะหลอดเลือดดำส่วนลึกอุดตัน ผลกระทบ หากผู้ป่วยไม่ปฏิบัติตามหลักการดึงถ่วงน้ำหนัก จะส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการปวดมากขึ้น เนื่องจากภาวะหดรัดเกร็งของกล้ามเนื้อยึดกระดูกที่หัก